การท่องเที่ยวและการกีฬาเป็นการสร้างความสุขทางใจและทางกายให้แก่ประชาชน กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sport Tourism เป็นกิจกรรมที่เกื้อกูลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ให้อยู่ควบคู่กันได้อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งจังหวัดพังงา มีพื้นที่ที่มีศักยภาพทางการท่องเที่ยว ทั้งทางบกและทางทะเลหลายแห่ง ดังนั้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจรากฐานที่เข้มแข็ง และความสุขที่ยั่งยืน นับเป็นการพัฒนาศักยภาพ สร้างความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวประเภทนักกีฬา ประกอบกับผลพวงทางสังคม หรือผู้ติดตามนักกีฬาที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกัน อันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้านอาหาร ที่พัก การขนส่ง และร้านจำหน่ายของที่ระลึก อีกทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีทางการท่องเที่ยวให้แก่จังหวัดพังงา เพื่อสร้างสรรค์การท่องเที่ยวและการกีฬาอย่างยั่งยืน เพื่อให้เกิดการจัดกิจกรรมกีฬาส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา โดยการดึงดูดให้มีผู้คนจำนวนมาก ก่อให้เกิดการกระจายรายได้ไปสู่ภาคประชาชน และเกิดการสร้างงานในพื้นที่เป็นสำคัญ จังหวัดพังงาร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงา จึงได้จัดกิจกรรมการแข่งขันไตรกีฬานานาชาติ Phang-nga International Triathlon ขึ้น ในวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2568 ณ สะพานนาใต้ ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา มาร่วมว่ายปั่นวิ่ง ท่ามกลางบรรยากาศสดชื่นยามเช้าที่ปลอดภัยตลอดเส้นทาง ทั้งกิจกรรมทางน้ำที่ดูแลโดยทีมผู้เชี่ยวชาญทางน้ำคอย standby ตลอดเวลาระหว่างว่าย และยังมีเจ็ตสกีที่พร้อมเข้าช่วยเหลือได้ทันที ในส่วนของกิจกรรมบนบกก็มีเจ้าหน้าที่มาแชลและตำรวจดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทาง ทั้งปั่นและวิ่ง ซึ่งได้เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ ผ่านทางเพจ Facebook Phang Nga International Triathlon นักกีฬาจะได้รับอุปกรณ์ดังนี้ เสื้อที่ระลึก หมายเลขการแข่งขัน bib 1ใบ หมวกว่ายน้ำ เหรียญรางวัล อุปกรณ์จับเวลา สติกเกอร์สำหรับติดอุปกรณ์ 1 ชุด ถุงผ้า สายรัดข้อมือ ประกันอุบัติเหตุ อาหารและเครื่องดื่ม และผู้ที่ผ่านเข้าเส้นชัย 1-3 จะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล นอกจากนี้ภายในงานยังได้พบกับศิลปินที่มีชื่อเสียง นุ่นวงซุปเปอร์วาเลนไทน์และดาราดังๆอีกมากมาย สามารถชมการถ่ายทอดสดตลอดการแข่งขันผ่าน Facebook Phang Nga International Triathlon ขอขอบคุณจังหวัดพังงาและสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงาที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมา แล้วพบกันที่พังงานะครับ